อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับถ้อยคำของพระเจ้าในวันนี้ที่ ที่แม่แดงได้กล่าว นะครับ เกี่ยวกับประทีปของพระเจ้า เรามาร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและด้วยขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าในวันนี้ ที่พระเจ้าทรงบอกให้เรารู้เรื่องประทีปของพระเจ้า นั้น คือความสว่างของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของพวกเราทุกคน ขอการทรงนำที่พระเจ้านั้นจะให้เรานั้น ได้มีความเชื่อ และ มีความเชื่อ มีความรัก มีความมั่นใจในพระเจ้ามากขึ้น และมีประสบการณ์ กับพระเจ้า กล้าที่จะเลือกทางของพระองค์ก่อนสิ่งอื่น ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในวันนี้ และขอให้ถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำที่ตกเข้าไปอยู่ในใจของพวกเรา และในในจิตของพวกเราทุกคน ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ แล้วก็มาเริ่มการอธิษฐานกันเลยนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าให้กับพวกเราทุกคนในคริสตจักร ในทีม ผู้นำขอการทรงนำที่พระเจ้าทรงให้เรานั้นมีเป้าหมาย คือเป้าหมายเดียวกันคือการที่เรา จะพาตัวเราเองนั้น กลับไปหาพระองค์กลับบ้าน ที่มีพระองค์อยู่ และ สิ่งสำคัญคือการที่เราจะนำพา จิตวิญญาณและดวงวิญญาณของ ลูกของพระองค์นั้น ติดมือไปด้วยในนามพระเยซูขอการทรงนำที่ชีวิตของพวกเรานั้นจะเป็นข่าวประเสริฐชั้นดีในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า สำหรับทีมคริสตจักรร่วมฤทธานุภาพหัวหินและคริสตจักรร่วมฤทธานุภาพป่าเต็งขอการทรงนำและการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน เชิญครับ
พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์พระองค์เจ้าค่ะพระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลาย มีชีวิตและมีเป้าหมายพระองค์เจ้าค่ะเมื่อพระวิญญาณของพระองค์เสด็จมาเราจะเห็นความจริงทั้งหมดวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าปกป้องความเชื่อของพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าแล้วรอคอยการเสด็จกลับมาพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าครั้งที่สองของพระองค์ที่ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่แต่เวลานี้พระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าประทับอยู่ในเราเมื่อพระวิญญาณพระเจ้าค่ะอยู่ในเราพระเจ้าค่ะเสรีภาพนะคะความจริงต่างๆนั้นได้ถูกคลี่ คลายและเปิดเผยออกขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระเจ้าค่ะให้ชีวิตของเรานั้นจำเริญขึ้นฝ่ายวิญญาณเติบโตในพระคุณเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรักซึ่งกันและกันพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าสัตย์ซื่อในถ้อยคำของพระเจ้าที่ได้ยินได้ฟังพระเจ้าค่ะพระเจ้านำไปประยุกต์และปรับใช้ในชีวิตขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าเวลานี้ลูกทูลขอพระเจ้าค่ะพระเจ้ารับสุขภาพสำหรับน้องแป้งพระเจ้าค่ะพระเจ้าเป็นพิเศษด้วยขอให้น้องแป้งพระเจ้าค่ะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอาการแพ้ท้องพระเจ้าค่ะพระเจ้าลดลงขอพระองค์ทรง ลมใจของเธอสอนเธอด้วยความเชื่อสอนเธอด้วยถ้อยคำของพระเจ้าว่าเธอต้องพึ่งพาพระเจ้าอย่างไรจะพูดกับพระเจ้าอย่างไรพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าไม่ว่าเธอจะนั่งจะนอนจะหลับหรือตื่นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าจะกินจะดื่มอย่างไรก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นพระเจ้าข้าพระเจ้าเป็นที่เสริมสร้างเธอทั้งกายภาพและจิตวิญญาณด้วยให้ลูกในท้องของเธอพระเจ้าข้าพระเจ้าที่กำลัง ปฏิสนธิและเติบโตพระเจ้าค่ะอายุครรภ์ขอให้ เด็กมีสุขภาพร่างกายที่ดีมีกายภาพพระเจ้าข้าพระเจ้าที่ครบบริบูรณ์ทั้งสติปัญญาความรู้พระเจ้าข้าพระเจ้าเพราะว่าเขาเกิดมาเป็นของขวัญของพระองค์ที่ประทานให้กับครอบครัวนี้แล้วเขาเกิดมาเพื่อที่จะเป็นคนของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นพลไพร่ของพระเจ้าที่จะทำการของพระเจ้าพระเจ้าในเบื้องหน้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา อวยพรน้องแป้งแล้วก็แม่อ่อนด้วยพระเจ้าค่ะที่จะมีความเชื่อร่วมกันจับมือกันอธิษฐานร้องทูลกับพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจข้าพระองค์อธิษฐานถึงสุขภาพของเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ลอยพระเจ้าค่ะพระเจ้า ให้สุขภาพพระเจ้าค่ะพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นอะไรอยู่ในเวลานี้พระเจ้าค่ะพระเจ้าเราขอสั่งเป่าประกาศด้วยความเชื่อพระเจ้าค่ะพระเจ้าอาจารย์ลอยจะมี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงที่จะเชื่อมพระเจ้าค่ะพระเจ้าไปสู่จิตวิญญาณที่มั่นคงที่จะเป็นผู้นำพระเจ้าค่ะฝูงแกะของพระองค์ให้สู่พระเจ้าค่ะพระเจ้าความสว่างในทุกๆครั้งทุกๆเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่พระเจ้าค่ะพระเจ้าในการเทศน์ในการสอนไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือว่าพระเจ้าค่ะพระเจ้ากับคน กับครอบครัวขอพระเจ้าสถิตอยู่แล้วก็ดูแลปกป้องพระเจ้าค่ะไม่ให้มีเชื้อโรคใดๆมาให้อาจารย์นั้นพระเจ้าค่ะเป็นภูมิแพ้การปวดหลังพระเจ้าค่ะอวัยวะภายในสายตาจมูกลิ้นทุกอย่างพระเจ้าค่ะพระเจ้าน้ำเสียงกล่องเสียงที่จำเป็นต้องใช้พระเจ้าอวยพรด้วยพระเจ้าค่ะพระเจ้าสำหรับผู้รับใช้ของพระองค์พระเจ้าค่ะพระเจ้า อธิษฐานน้องส้มพระเจ้าค่ะพระเจ้าขอดูแลเธอขณะที่เธอกินยาทุกเม็ดก็เท่ากับการรักษาของพระองค์แต่ถ้าองค์ทรงโปรดให้น้องส้มหายโรคข้าพระองค์จะชื่นชมยินดีมากให้น้องส้มมีความเชื่อแล้วมอบโรคภัยไว้กับพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจเธอจะรับการอัศจรรย์ในการหายโรคดูแลพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าน้องมดด้วยที่น้องมดจะมีพระองค์เจ้าข้าพระเจ้า สุขภาพที่แข็งแรงที่พร้อมที่จะเป็นทีมงานของพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าพเจ้าอย่างเป็นพลังพระเจ้าข้าพเจ้าเป็นคนหนุ่มที่สามารถที่จะทำการงานของพระเจ้าด้วยสุดกำลังสุดจิตและสุดใจอวยพรแม่เหมียวด้วยพระองค์เจ้าข้าพเจ้าที่ทำงานอยู่ที่ธนาคาร ต้องใช้พระองค์เจ้าข้าพเจ้าทั้งสายตาทั้งสติปัญญา ทั้งความรอบคอบพระองค์เจ้าข้าพเจ้าขอแม่เหมียวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่ว่าการปวดหลังปวดขาสายตามือพระองค์เจ้าข้าพเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลลูกของพระองค์พระองค์เจ้าข้าพเจ้าให้มีร่างกายกายภาพที่แข็งแรงเพื่อที่จะปฏิบัติการงานอย่าง มีสง่าราศีและสวยงามด้วยอวยพรน้องเพชรพระองค์เจ้าข้าพเจ้าที่เธอเองนั้นจะมีเป็นเด็กที่ร่าเริงสดใสมีสติปัญญามีความกล้าพระองค์เจ้าข้าพเจ้าอยู่ที่ใดเธอก็จะเป็นพระองค์เจ้าข้าพเจ้า ที่รักใคร่ของคนทั้งปวงพระองค์เจ้าข้าพเจ้าให้น้องเพชรนั้นพระองค์เจ้าข้าพเจ้า มีเกราะป้องกัน พิเศษจากสวรรค์ที่เธอจะไม่ติดเชื้อใดๆขณะที่เธออยู่นอกบ้านและอยู่ที่โรงเรียนด้วย อวยพรแผนพระองค์เจ้าข้าที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพระเจ้าข้าพเจ้าไม่มีโรคภัยใดๆขอบคุณพระองค์เรามอบกันและกันเรื่องสุขภาพและทูลขอร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน
อาเมนครับ
อาเมนค่ะ
เอ ค่ะ
อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับเรามาอธิษฐานกันต่อนะครับสาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกนึกถึงลุงจิตขอพระองค์ทรงปกคลุมและปกป้องและขอเวลาขอพระองค์ทรงนั้นได้สำแดง พระองค์ผ่าน ผ่านผ่าน ความคิดและความรู้สึกของลุงจิต ที่ท่านจะอยากจะที่จะมาหาพระองค์อยากจะ รู้ เรื่องพระองค์อย่างลึกซึ้ง และขอพระองค์ทรงรักษา ขอการทรงนำที่วันที่สิบห้านี้ที่ลุงจิตจะไปหาหมอ ขอพระองค์ทรงรักษาให้เขาหายอย่างน่าอัศจรรย์ที่ไปหาหมอแล้วตรวจแล้วไม่เจอสิ่งใดๆเลยที่เป็นเป็นตรงข้ามกับพระเจ้าลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอให้ลุงจิตนั้นได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าความอัศจรรย์ของพระองค์และขอการทรงนำที่เขานั้นจะนึกขึ้นได้เลยว่าเป็นเพราะพระองค์เป็นเพราะองค์พระเยซูเท่านั้นที่รักษาให้เขาโรคภัยไข้เจ็บทั้งนั้น ที่เขาเป็นอยู่นั้นหายณเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูและวันนี้ลูกขออธิษฐานเผื่อครอบครัวของคุณมิว ทั้งครอบและครอบครัวขอการทรงนำที่พระเจ้าทรงให้ มา มา สร้างสัมพันธ์กับคริสตจักรของเรา ขอการทรงนำที่เขานั้นจะ เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และมา ผูกพันตัวกับคริสตจักรของเรา ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อครอบครัวของณดา และน้องแดงในนามพระเยซูขอการทรงนำที่ทั้งคู่นั้นจะเห็นความถูกต้อง ทางของพระเจ้านั้น สำคัญ ขอความรักความเมตตาของพระเจ้านั้นสวมทับเขา ให้เขานั้นมีหัวใจที่อยากจะถูกต้องในทางของพระเจ้า ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์ และขอการทรงนำที่เขานั้นจะมาติดสนิทกับพระเจ้า มารู้จักพระองค์ มารู้ใจพระองค์ มารู้จริงในทางขององค์พระเยซูคริสต์ ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอในระยะนี้ที่ ชีวิตของณดา ที่จะสำแดงให้ แดงนั้นมาหาพระองค์ มาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อครอบครัวของพี่นิด และคุณอี ขอการทรงนำและขอการ สถิตของพระเจ้านั้นที่อยู่ในตัวของ พี่นิด สำแดงให้พี่อีนั้นมีความอ่อนน้อมลงในการที่จะมาหาพระองค์ ในการที่จะ แบ่งเวลาอย่างชัดเจนในการที่จะมานมัสการพระเจ้า มาฟังถ้อยคำของพระองค์ และมาณที่นั่งของพระองค์ มาพำนักพักพิงในในพระนิเวศของพระองค์ ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อครอบครัวของเรเบก้า และลูกๆขอการทรงนำของครอบครัวนี้ที่จะมาหาพระองค์ มานมัสการพระองค์ทั้งครอบครัว ขอความรักและความเมตตา ขอความ สัตย์ซื่อและซื่อตรงของพระเจ้านั้น ที่มีความรักให้กับครอบครัวของเรเบก้าที่จะมาได้ทั้งครอบครัว จะไม่มีขาหนึ่งขาใด ที่จะไปที่อื่น จะมาหาพระองค์ทั้งสองขา ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอพระองค์ทรงปกคลุมปกป้องด้วย และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อครอบครัวของดาว ขอการทรงนำในชีวิตของเขาที่จะเป็นพระพรแก่ผู้ที่เห็น ผู้ที่ได้คุย ผู้ที่ได้สัมผัส ใน ตัวของเขา ในจิตวิญญาณของเขา และขอพระองค์ทรงนำพาที่เขานั้นจะเข้าหาพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิดของเขา ขอการทรงนำที่เขานั้นจะมาเดินอยู่ในทางของพระเจ้าอย่างจริงจัง ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า และขอการทรงสถิตที่มาจากพระองค์ด้วย และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อทีม ทีมผู้นำทั้งสองทีม ที่วันอาทิตย์นี้จะไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าในบริเวณโดยรอบของคริสตจักร อาทิตย์นี้จะเป็นการประกาศข่าวประเสริฐ ตรงข้ามกับคริสตจักร ขอความรักขอฤทธาของพระเจ้านั้นสวมทับพวกเราพวกเราทุกคน และขอให้พระองค์ทรง ให้บรรยากาศชั้นบรรยากาศแถวนี้ แถวนั้นได้มีชั้นบรรยากาศที่ดี ร่มรื่น และไม่มีฝนขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า และการที่เราจะไปหาคนดังหาปลา นี้จะมีปลาติดอวนอย่างแน่นขนาด ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอการปกป้องและปกคลุมทีม A และทีม B ด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ
อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมน
อืม แม่ออนไว้ฐานอะไรไหมจ๊ะแม่ออน แผนเผื่อครอบครัวเผื่อลูกเผื่อหลานได้นะ เผื่อครอบที่อยู่ไกลๆได้
สาธุการแด่พระบิดาของข้าพระองค์ ลูกทูลคำขอบคุณที่ ที่พระองค์ได้ทดสอบลูกมาตั้งแต่ ออก ก็ลืมตามาก็ไม่เห็นหน้าแม่แล้ว และพระองค์ก็ยังทดสอบลูกมาตอนมีครอบครัว หลายต่อหลายครั้ง ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทดสอบลูก ได้มีจิตใจ ตอนนี้จิตใจของลูกได้แข็งเหมือน เหล็กไหลแล้วค่ะรับได้ทุกสถานการณ์ ถึงแม้ จะมีใครด่าใครว่า จิตใจของลูกนั้นตอนนี้นิ่งเฉยได้แล้ว กิ๊บเลยค่ะแล้วก็ลูก อธิษฐานเผื่อ ลูกด้วยที่กนกพรที่ เขาเจ็บอ่ามีส่วน ตึงหรือตึงหรือเจ็บ
ตึง
มีตึงตรงหน้าท้อง
ตึง ตึงจิต
อ่าตึงแล้วก็เจ็บหน่อยๆขอพระเจ้า จงรักษาเขาแตะต้องเขาอย่าให้ติดเชื้อ อันใดนะเจ้าคะเพราะว่า ตอนนี้ ก็มีรู้สึกว่าเขาบอกว่ามีการลุกลุกดักดัก ลุกลุก ลูกก็ ดีใจคิดว่า ขอพระเจ้า ที่เห็นจุดดำๆนั้นก็ได้ดูคลิป เขาว่าคนกินยา มันก็จะเป็นจุดดำๆคนเห็นแค่ตามันก็จะเห็นตัวยาก ขอพระเจ้าจงโปรด ให้เป็นตัวอย่าให้เป็นอย่างอื่นขอพระเจ้าจงแตะต้องเขา และเด็กที่อยู่ในครรภ์นั้นให้ออกมาสมบูรณ์แบบสติปัญญาดีทุกสิ่งทุกประการเจ้าค่ะพระองค์ และลูกขอบคุณพระองค์มากๆที่พระองค์ได้ทดสอบลูกอย่างสุดๆไปเลยค่ะ ขอบพระคุณพระองค์มากๆ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ อาจารย์แดง แล้วก็อาจารย์เจนด้วยที่คอยช่วยเหลือวิ่งพาไปหาหมออยู่เสมอ ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกเรื่องทุกกรณีค่ะ อาเมน
เมน
อาเมนครับ
เอาแผนมาแผน
สาธุการต่อพระเจ้าลูกขออธิษฐาน ขอพระเจ้าอวยพร ผู้รับเชื่อทุกคนนะครับ ให้มีสุขภาพที่ดี มีร่างกายที่ดี มีสติปัญญาที่ดี ไม่เจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเรา หรือผู้รับเชื่อที่ติดตามในช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังทุกคนนะครับ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมนครับ
เมน
พี่แผนนะพี่แผนแย่งของหนูนะ
<laughs>
ลูกลูกขออธิษฐานสัตย์ซื่อถวายสิบรถนามพระเยซูเอเมน
น้องส้มอธิษฐานเงินล้านจะเข้าแน่ๆ อาเมน
เอเมนขอบคุณพระเจ้าครับเรามาอธิษฐานกันต่อครับสาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้เราขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงนำของพระเจ้า และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อพวกเราทุกคนที่จะมีความสัตย์ซื่อในการติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะได้ยินและได้เห็นความยิ่งใหญ่และความรักของพระองค์และถูกการสอนที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนเชิญแม่แดงอธิษฐานอวยพรหลานหลานหลานแซกหน่อยครับวันนี้วันคล้ายวันเกิดของเขา
ค่ะสาธุการพระเจ้าพระบิดาค่ะ
วันนี้วันเกิดของหลานชายครับ
อะไรนะลูก
น้องไซแซค
ไอแซคโอเคสาธุการพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับไอแซคที่เขาคงจะข้าพเจ้าเข้ามาเกิดบนโลกนี้เกิดมาในครอบครัวของพ่อแม่ที่รักพระเจ้าและมีถ้อยคำพระเจ้าพระเจ้าที่หล่อหลอมหล่อเลี้ยงเขาให้เติบโตวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเขาขอพระเจ้าทรงโปรดให้วันคืนของเขานั้นเป็นวันคืนที่มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าและปีเดือนของเขาพระเจ้าค่ะนำพาอายุของเขายืนยาวด้วยพระเจ้าค่ะและเขาจะไปดีมาดีบนโลกนี้สุขภาพร่างกายสติปัญญาของเขานั้นพระเจ้าค่ะพระเจ้าจะมั่นคงแข็งแกร่งอยู่ในทางของพระเจ้าให้เขามีถ้อยคำนั้นพระเจ้าค่ะพระเจ้าอ่าเป็นโล่ล้อมพระเจ้าค่ะเป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่จะเป็นทางที่เขาจะเดินมีถ้อยคำของพระเจ้าที่จะเป็นอาหารแห่งชีวิตของเขามีถ้อยคำของพระเจ้าพระเจ้าค่ะพระเจ้าที่จะใช้ตัดสินใจในทุกเรื่องที่เขาจะต้องตัดสินใจเลือกพระเจ้าค่ะพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ไอแซคนั้นเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นเจนรุ่นใหม่ที่มีสภาวะจิตที่เข้มแข็งอยู่ในทางของพระเจ้าเสมอไปทุกทูลขอแล้วก็ Happy Birthday ไอแซคในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนตอนนี้พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเราจะแยกย้ายกันพักผ่อนหลับนอนชั่วคราวพระองค์เจ้าข้าแล้วเราก็จะพบกันอีกในวันพรุ่งนี้พระองค์เจ้าข้าเราเชื่ออย่างนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราหลับเป็นพรตื่นเป็นพรมีพระคุณความรักของพระเจ้านั้นปกคลุมแล้วถูกบรรจุลงมาในจิตใจและจิตวิญญาณของเราเมื่อมีวันใหม่พระองค์เจ้าข้าในวันพรุ่งนี้เราจะมีความสดชื่นและมีความหวังใหม่ในพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเยียวยารักษาลมใจเราทุกคนพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเราจะพบคำตอบพระองค์เจ้าข้าในสิ่งที่เราร้องทูลขอขอพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าปกป้องในข้าข้าพงทั้งหลายนั้นให้รอดพ้นจากศัตรูในขณะที่ข้าพงหลับไม่ว่าจะเป็นลูกธนูพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าศรเพลิงพญามารต่างๆเราขอสั่งปิดกั้นโดยฤทธิ์พระฤทธิ์ของพระองค์เจ้าเมื่อขณะที่เรานั้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าต้องอยู่บนที่นอนของเราเราขอบคุณพระองค์และขอพรเหล่านี้พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเป็นของเราทุกคนจนกว่าเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งในในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
อาเมนครับ
อาเมนค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
เจ้าอวยพร
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Isaac.
ครับพระเจ้าอวย
Amen.